Somehow I hate to see you lying.
กลับมาพบกันในเกม Digimon ภาค 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมสมัย Play 1 แล้วล่ะ มันเป็นเกมที่นานมากนะครับ คุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมะลิวัฒน์นะครับ part นี้เรา ต้องมาคุยกับ Professor Piote นะครับ หลังจากความเดิมตอน part ที่แล้วเนี่ยมันให้ไปไล่จับดิจิมอนทั้ง 3 ตัวมานะครับ ซึ่งตอนนี้พี่เข้มก็เตรียมมาครบแล้วนะครับ ยันมามอนอยู่ที่ SCSI Domain นะครับไซยาโกะมอนอยู่ที่ Web Domain แล้วก็อิคาคุมอนอยู่ที่ Video Domain นะครับ ดีมากเข้มทำได้ดี กว่าจะจับได้แต่ละตัวยากมาก โดยเฉพาะอิคาคุมอนเนี่ย เพราะว่ามันอยู่แก๊งเดียวกับเบิร์ดดามอน เบิร์ดดามอนปะนกไฟอ่ะ แล้วมันก็เดินไวมากนะครับ เดวิลเฮลเนี่ยล่ะ มัน3ตัวเนี่ยช่วยงาน research ฉันนะ งานดิจิมอนพวกเนี้ย แต่ว่า ฉันก็แค่อยากทดสอบ ฝีมือของนายเท่านั้นเองนะที่จริงแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห ที่อุตส่าห์ให้ไปหามานี่คือล้อเล่นใช่ไหม quest มึงยากมากนะ โทษทีนะหวังว่านายคงจะไม่โกรธฉันหรอกนะ แล้วถ้าหากว่านายอยากรู้ว่าไอ อาชีพ ship นั่นน่ะมันอยู่ที่ไหน ship นี่เป็นเรือนะครับ ไม่รู้เป็นเรือหรือเป็นเรือบินนะ นายต้องไปคุยกับผู้ชายที่ชื่อเบนโอลด์แมนนะ เป็นตาแก่เบน ตาเบนนั่นน่ะมันรู้เรื่องเยอะนะ เกี่ยวกับวันเก่าๆ ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย แต่ เขาน่ะเป็นคนที่รับมือได้ไม่ง่ายหรอกนะ บอกเลย ฉันมั่นใจมาก ว่าเขาจะต้องรู้จักเรือบินในตำนานแน่นอน เพราะเขาออกมาจาก Final Fantasy เอาไม่ใช่นะ แล้ว <coughs> ผมจะไปหาเบนโอ๊ตแมนได้ที่ไหนอ่ะ โอเค ผมจะไปหาเขานะ ขอบคุณมากเลย มีข้อมูลแค่นี้เหรอ เอาตัวละครเราเดินออกมาแล้ว มีข้อมูลแค่นี้เหรอ แล้วจะไปหาจากไหนอะไรอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะไปไหนเลย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เข้มนี่ลืม item อะไรหรือเปล่า ช่วงนี้กระเป๋าเต็มนะ มีอะไรก็ไม่รู้คือแบบ อยู่ดีๆอ่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เข้มจะทำอะไรให้ดู มันจะมี junk part อ่ะ <coughs> โอ้ย <laughs> มันจะหลุดเข้ามาในกระเป๋าอ่ะนะครับ โอ้พี่เข้มจามทำไมเนี่ย อยู่ดีๆยืนอยู่เฉยๆเนี่ย junk part มันหลุด อยู่ดีๆก็เข้ามาในกระเป๋า คืองงว่าเข้ามายังไงอ่ะ พี่เข้มแบบ งงมากเลยอ่ะ มัน junk part มันเป็นวัสดุที่มันใช้งานไม่ได้อ่ะ มันมายังไงก็ไม่รู้ เอาล่ะ อย่างนี้มาซื้อของกันดีกว่านะ ช้อปปิ้งสักแป๊บหนึ่งนะ ที่นี่นะมีของแบบ ขาย ซื้ออะไรดีอ่ะ เหมือนเรามีหมดแล้ว เหมือนเรามีหมดแล้วนะเพื่อนๆ ใช่ไหม อ่ะ โอเค งั้นเราไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับเมืองของเราก่อนดีกว่านะครับ คือพี่เข้มก็ฟาร์มเพลินมากนะเพื่อนๆนะ อยู่ไหนนะ เมือง โอเค เรากลับเมืองนะ คือไม่ได้จะมาหาใครนะ จะมาหา หัวหน้าของเรานี่แหละ นะครับ เราจะมาหาหัวหน้าของเรา อ่ะ นี่คุยทุกครั้งที่กลับเข้ามา ไปกองบัญชาการของเรากันเลย กองบัญชาการของเราอยู่ตรงไหน ตรงนี้ เพื่อนๆที่เล่นแล้วเลือกค่ายไหนมาก็ไปกลับกองบัญชาการของค่ายนั้นนะ พี่เข้มเลือกค่ายนี้เพราะว่ามันเล่นง่ายสุดแล้วก็พี่เข้มชอบดิจิมอนวัคซีนที่สุดละ จริงๆแล้วชอบไวรัสนะ จริงๆจริงๆไวรัสชอบนะ แต่แบบศัตรูมันวัคเอ้ยมันเป็นไวรัสเยอะอะต้องเอาวัคซีนไปตี แต่จริงๆถ้าพี่เข้มเลี้ยงได้พี่เข้มก็จะเลี้ยงไวรัสเยอะๆแหละ เอาหัวหน้าอยู่ห้องกลาง เดี๋ยวก็ เดินเลย หัวหน้ามีอะไรจะมาบอก เนี่ยเข้า cutscene เพราะมันเดินเอง เดินช้าๆแบบนี้ cutscene แน่นอน ผมได้เจอเบาะแสของอาชีพชิปแล้วล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีผู้ชายที่ชื่อว่าเบนโอลแมนน่ะ อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เขารู้จักอาชีพชิปนะ เบนโอ๊ตแมนเหรอ ก็คนคนนั้นน่ะ เขาเคยเป็นหัวหน้าทีมของบูฟาลคอนมาก่อนไม่ใช่หรือ อ้าวเหรอ เป็นหัวหน้าแก๊งบูฟาลคอนมาก่อนเหรอ ของเรานี่แก๊งเหยี่ยวทองนะ แต่ว่าไอ เบนโอ๊ตแมนนี่เป็นหัวหน้าแก๊งของ เหยี่ยวสีน้ำเงินนะครับ อ๋อ นั่นมันก็ make sense มากเลย เพราะเขาน่าจะรู้ถึงที่อยู่นะ location ของอาชีพชิปแน่นอน นั่นเหรอครับ คือ Professor Fiote เนี่ย เขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ไหนนะ มันน่าสนใจมากเลย แต่ว่าเขาอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย เอาล่ะ ไปตามหาเขาต่อได้ อันนี้เป็นภารกิจใหม่ของเราเหรอ ครับผม โอเค ภารกิจใหม่ของเรานะครับ ผมจะค้นหาอาชีพชิปต่อครับผม ไปละ แหม อ้าว เมสโตรเข้ามา พวกเราเจอปัญหาแล้วล่ะ อ้าว เจออะไร มาคุยกับหัวหน้านะ พวกเราน่ะอยู่ในสถานการณ์วิกฤตแล้วล่ะ นี่เนี่ยมันเป็นอาการป่วยแปลกๆนะของพวกดิจิมอนน่ะ มันทำลายข้าวของ หืม อะไรเกิดอะไรขึ้นไหนบอกมาสิเมสโตร มันมี item น่ะหายไปจาก main server ดู ในนั้นน่ะเหมือนดิจิมอนน่ะจะเป็นคนขโมย item พวกนั้นไป โอ้ ดูเหมือนว่าผมก็เจอ item ที่เรียกว่า junk part ในกล่องเครื่องมือของผมนะ นั่นไง พวกนั้นน่ะมันขโมยไปเป็นอาการป่วยแปลกๆ เนี่ยพวกนั้นน่ะทำลายแล้วก็ทำให้มันกลายเป็น junk part junk part ก็คือแบบชิ้นส่วนที่แบบใช้งานไม่ได้ขยะ นั่นเป็นเพราะว่า ไอ้พวกดิจิมอนน่ะ มันติดไวรัสแปลกๆนะสิ อ้าวดิจิมอนติดไวรัสละซวยละ อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ดิจิมอนของเราก็ด้วยเหรอเนี่ย อะไรกันแม้กระทั่งดิจิมอนของเข้มเนี่ย ก็ติดไวรัสด้วยเหรอโธ่ ฉันจะต้องคุยกับ เอ้ยมันจะต้องเกิด จากพวกอัศวินเลือดแน่นอน พวกมันทำแบบนี้ได้ยังไงกัน แล้วดิจิมอนเนี่ยมันก็สูญเสียสติแล้วก็กลายเป็น instinct นี่แปลว่าอะไรสัญชาตญาณอ่ะมีแต่สัญชาตญาณทันทีทันใด ผีเข้าผีออก แต่พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ถ้าไม่งั้นสถานการณ์จะแย่แน่นอนคือดิจิมอนจะมาทำลายเมืองเรานะ จะมาแงะชิ้นส่วนอันนั้นอันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นขยะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวดิจิมอนจะต้องกลายเป็น กลายเป็นอะไรกลายเป็นดิจิมอนป่าเสียสติไป ทำไงดีล่ะเนี่ย ซวยเลย อ้าวมันไม่มี junk part ในกระเป๋าเราก็แสดงว่าดิจิมอนเราก็ป่วยไปด้วยสิ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันซีเรียสมันเครียดมากเลยนะรู้ไหม พี่เข้มก็เครียด Therefore I must take แบบเราก็อ่านไม่ค่อยออก เอาเหมือนกับว่ามันมีคำสั่งอะไรเนี่ย จนกว่าปัญหาจะแก้เสร็จ นายน่ะห้ามเข้ามาในออฟฟิศเด็ดขาด อ้าว โดนกักตัว แล้วนายก็ห้ามเข้าโคลอเซียม ห้ามเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ นะ จนกว่าจะหยุดพฤติกรรมของดิจิมอนพวกนี้ได้ โอ้ไม่นะไม่แฟร์เลยอ่ะเนี่ยเคืองอ่ะเราอ่ะอุตส่าห์แบบช่วยทีมมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่มาไล่เราออก มัน น่าน้อยใจจริงๆเลยอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ไอ้นี่บอก นี่มันเป็นคำสั่งจนกว่าพวกเราจะต้องค้นหาทางออกเจอ ได้เข้าใจแล้ว แหม่เจ็บใจนัก โอ้ เข้าโคลอสเซียมไม่ได้จริงเหรอ ก็เข้าได้นี่ไง ก็เข้าได้อะ เราก็ลักลอบเข้ามาแล้วอะ ให้ดิจิมอนใส่หน้ากากไม่ได้เหรอฮะ พอมันใส่หน้ากากแล้วมันก็จะได้แบบไม่ป่วยไงดีไหม เอ๊ะเราจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงเดี๋ยวอ๋อมันมีอยู่ที่หนึ่ง มันมีดิจิมอนตัวหนึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมดิจิมอนตัวหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะนั่งสมาธิจนกระทั่ง กดอาการดิจิมอนป่าลงได้ พี่ว่ามันต้องมีวิธีแก้ไขอ่ะ แต่ก่อนอื่นลองไปปรึกษา Professor Piote กันก่อนดีไหม เพราะว่าไอ้นี่น่าจะรู้ทุกอย่างดูจากทรงผมแล้ว ไหน มันดูสิ นี่ก็น่าจะรู้ทุกอย่างเหมือนกันนะไอ้ทรงผมนี่ก็ไม่เบา พอแล้วปล่อย อย่าไปเดินใกล้เดี๋ยวผมมันทิ่มตา นี่ อ้าวไม่อยู่แล้วเหรอ อ้าว ไม่อยู่แล้วเหรอ เฮ้ย เอ้า ไปไหนล่ะ หรือว่าเราต้องคุยกับ หัวหน้าของเราอีกครั้งหนึ่ง มันจะกลายเป็นว่าเราไปลองดีไหม อ๋อในห้องนี้หรือเปล่า อ๋อมันอยู่ในห้องนี้ เจอตัวแล้วหายแหม ดิจิมอนดิจิตอล DNA เนี่ยแหมมันเป็นประกอบไปด้วยโครงสร้าง1แล้วก็0นี่มันเลขฐานหรือเปล่าของคอมพิวเตอร์น่ะ Professor Piote ช่วยพี่เข้มด้วย ดิจิมอนของพี่เข้มนะอยู่ดีๆมันก็ไปทำลายเมืองแล้วก็ขโมยอะไรก็ไม่รู้เป็น junk part อะไรเนี่ยช่างตลกอะไรเช่นนี้ไม่ได้ตลกมันไม่ตลกเลย <laughs> ช่วยพี่เข้มด้วย เพราะว่ามันป่วยแปลกๆเนี่ย ไอ้พวก security guard เนี่ยก็ไม่ยอมให้ผมเข้าเมืองแล้ว security guard แปลว่าอะไร พวกยามมันไม่ยอมให้ผมเข้าเมืองแล้ว ซีเรียสมากเลยนะ จริงจัง โอ้โทษที จริงจังหน่อย ไหนดูซิก็ต้อง access Digi Beetle Browser แม่ขอสำรวจดิจิมอนสักหน่อย Professor Fiote ทำอะไรสักอย่างได้โปรด โอ้ตอนนี้ตัวเราเริ่มน่ากลัวเอ้ยเริ่มเขาเรียกน่ารำคาญ <laughs> annoying อย่างนี้นี่เอง นี่มันแหมเป็นไปได้ยาก ดิจิมอนของนายเนี่ยมันมี DNA structure เนี่ยมันโชว์บางอย่าง mutation น่ะ พูดอีกในหนึ่งก็คือในการวิวัฒนาการน่ะ พวกมันน่ะมีสัญชาตญาณที่กลายเป็นสัตว์ป่าดุร้าย เหมือนเสือเลย น่าสนใจเลยเช่นนี้ แล้วยังไงล่ะก็ทำอะไรสักอย่างได้ไหม พูดอยู่นั่นน่ะ ฮ่าฮ่าโอ้ฉันโทษทีนะ แหมมัน คุยเยอะจัง ขี้เกียจแปล <laughs> ฉันน่าจะทำ patch ใหม่นะ ให้กับดิจิมอนพวกนี้ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องทำยังไงดิจิมอนบางตัวมันถึงจะต่อต้านอาการเป็นดิจิมอนป่าได้ ฉันน่ะ ต้องการ DNA patch จาก ดิจิมอน 3 ประเภทก็คือ วัคซีน Data แล้วก็ไวรัสเนี่ย ฉันจะได้สร้าง โค้ดป่าขึ้นมา โค้ดป่าเหรอ โค้ดสัญชาตญาณดิจิมอนขึ้นมาใหม่แล้วทำ patch โอเค ก็คือยารักษาดิจิมอนก็เป็นเขียนโค้ดนะ ก็สมเหตุสมผลดี พอดิจิมอนนี่คือดิจิก็คือดิจิตอลใช่ไหม เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มาบวกคำว่า monster ใช่ไหม ไม่รู้ว่าอากูมอนนี่มาจากคำว่า argument หรือเปล่า อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ น่าจะเนื้อเรื่องน่าจะมาถึงแถวๆ Meditation Dome นะครับ ก่อนที่ดิจิมอนของเราจะ ทำลายโลก ช่วยด้วย คือผมขอ DNA สักหน่อยได้ไหมจากดิจิมอนแถวๆนี้ ถ้าหากว่ามันช่วยเธอได้แล้วก็ฉันก็จะทำ ขอบคุณนะแอนเจมอน เนี่ยจะได้ช่วยดิจิมอนใน city ในเมืองให้หมดเลย ไหนเรามาขอ DNA ดิจิมอนกันนะครับ อุ้ยนี่ใคร คล็อกมอน ขออะไรหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะช่วยดิจิมอนในเมืองเนี่ยต้องการ DNA patch ของคุณนะ อะไรอยากได้ DNA patch ของฉันงั้นเหรอ โอ้ เหมือนจะไม่ให้เลยอ่ะ ฉันมีอะไรอยากแลกเปลี่ยนสักหน่อย อยากแลกอะไร ฉันอยากได้ดิจิไวส์น่ะ ไปซื้อมาให้ฉันหน่อยได้มะ ได้ ได้ ไม่ยากเลย ดิจิไวส์ ดิจิไวส์ใช่ไหม หรือพี่เข้มอ่านผิด นี่ไง junk part มันมาอยู่ในกระเป๋าเรา เดี๋ยวต้องทิ้งมันก่อน discard ทิ้งไป <coughs> Transfer item มันจะเอาอะไร ดิจิไวส์เหรอ ดิจิไวส์อ่ะ อันนี้ใช่ไหม คอกมอน อันเนี่ย ดิจิไวส์มาให้ละ ว้าว นายซื้อมาให้ฉันเหรอเนี่ย ดิจิไวส์ ดีเลย ฉันจะให้นายนะ DNA patch ตามที่สัญญา เอาละเอาไปช่วยดิจิมอนป่วยได้เลย ขอบใจนะคล็อกมอน พี่แค่รู้สึกว่าห้องเนี้ยโอกามอนมันเคยมายืนอยู่ใช่ไหม แล้วถ้างั้นโอกามอนก็ต้องอยู่ห้องขวาใช่ไหม เราได้คอกมอนนี่น่าจะเป็น Data นะครับ เราได้ DNA ของ Data มาแหละ เอ๊ะนี่เป็นวัคซีนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเรามีมันอยู่ในทีม ไอเนี่ยวัคซีนแน่นอน แวการูลูมอน อยากจะขอให้ช่วยอะไรหน่อยได้มาก ถ้าอยากจะได้ ดิจิตอล DNA patch จากนายสักหน่อยอะไปช่วยดิจิมอนในเมือง DNA patch ของฉันงั้นเหรอ จะเอาไปทำอะไรล่ะ เอาไปทำเรื่องชั่วๆไม่ได้นะ Oh well you can have it เอาไปเลย แต่ว่า ต้องมานั่งสมาธิกับฉันสักประเดี๋ยวนะ โอเคไหม นั่งสมาธิกับนายงั้นเหรอ ก็นั่นคือสิ่งเดียวใช่ไหมที่ฉันต้องทำ ใช่แล้ว เริ่มกันเลย อ้าว เริ่มแล้วเหรอ โอเค ทำสมาธินะเพื่อนๆ ตัวเอกดูหลุกหลิกดูไม่ค่อยมีสมาธินะ อ้าว ยังไม่เสร็จ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ นี่บ้านอาคมเขาทำสมาธิกันแป๊บเดียวนะ ทำไมนานจัง นานมากอะ่ะ นี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นายเบื่อแล้วหรือยังเบื่อแล้ว เบื่อแล้วงั้นเหรอก็ได้ ฉันจะให้นายไปละ นี่ DNA patch ของฉันเอาไปเลย อย่าทำหายล่ะ ขอบใจนะแวการูลูมอน โอ้ฉันจะได้ช่วยดิจิมอนแล้วล่ะ ได้วัคซีน patch มาแล้ว อ่ะแล้วไวรัสล่ะ นี่ ไวรัสน่ะ แอนเจมอนผมต้องการ ไวรัสดิจิมอนน่ะ มันจะใช้ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าไม่มีดิจิมอนไวรัสเนี่ยมีแต่วัคซีนกับ Data ต้องการช่วยดิจิมอนในเมือง นั่นน่ะเป็นปัญหาเลยเป็นปัญหา ก็เพราะว่าโอกามอนที่อยู่ที่นี่น่ะ เขาออกไปเนี่ยออกไปแล้วไปที่ไหนสักที่หนึ่ง It seems like that's โอกามอนเขาเหมือนกับว่าโอกามอนเนี่ยเขาไปกับ tamer สักคนหนึ่งนะเอามี tamer มาชวนมาซื้อตัวไป นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันรู้ โอ้ใครกันนะโอกามอนไป เห็นแอนเจมอนบอกว่าคิมมาแถวนี้พี่เข้มสงสัยคิมนะครับเป็นตัวผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง เธอ เฟอร์นิเจอร์คิมเธอแน่นอน ลักพาตัวโอกามอนเอามาคืนเดี๋ยวนี้ เอามา เฮ้ยคิมจะมีอะไรจะถามเธอสักหน่อยน่ะถามหน่อยได้ไหม เธอได้ไปที่ Meditation Dome ใช่ไหมแล้วก็เอาไวรัสดิจิมอนมาเป็น partner ของเธอใช่ไหม ดิจิมอนประเภทไวรัสงั้นเหรออ๋อเธอหมายถึงโอกามอนสินะใช่ ใช่โอกามอนไง ใช่แล้วโอกามอนน่ะมันเป็น partner ของฉันเองทำไมเหรอ ดีนั่นแหละเธอนั่นเองไปจิกมา เอามาเลยเอามาเดี๋ยวนี้เลยดิจิมอนน่ะมันป่วยด้วยอาการแปลกๆอันนี้เราก็อธิบายนะครับ คือมันอยู่ดีกลายเป็นดิจิมอนป่าดุร้ายขึ้นมาต้องการ DNA pad สักหน่อยอันนี้ต้องอธิบายแบบตั้งแต่ต้นเหรอ จริงเหรอเนี่ยโอ้โหงั้น นั่นน่ะคือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหม ฉันมีเต็มไปหมดเลยเอาล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะให้ส่งไปใน Digi Beetle Browser ของเธอนะ transfer ไปนะโอเคไหม ขอบใจนะคิม ขอบใจมาก เอ้ยได้มาแล้ว อยู่นี่นี่เองไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ไหน Professor Piote มา เอ้ยเอามาคุยหน่อยเด้ Professor Piote เนี่ยนะผมได้ patch มาแล้วนะ3ประเภทเลย ดีมากเข้มดีมาก โอเคต่อไปนี้เราเข้าเมืองได้แล้วใช่ไหม โอ้ยเรียบร้อยแล้ว ไปรายงานหัวหน้า หัวหน้าไล่เราออกมาจากเมือง เจ็บใจสุดๆ มาทำกับพี่เข้มแบบนี้ได้ยังไง หัวหน้า ไปรายงานเร็วเข้าในเมือง ไปเร็ว นี่ต้องคุยแบบนี้ทุกครั้งเลย พูดประโยคเดิมๆทุกครั้งยายคนนี้ ที่นี่ใช่ไหม ใช่ ผมต้องการมาพบหัวหน้า ได้โปรดให้ผมผ่านทางไปด้วย โอเค เข้าไปได้แล้ว เข้าไปแล้วสิ ไวรัสอะ เราหาวัคซีนมาแก้แล้วเนี่ย มาแล้ว ผมเจอสาเหตุของอาการป่วยแล้วล่ะ มันเป็นเพราะว่า DNA น่ะ มันถูกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว Professor Fiote น่ะ เขาแก้ปัญหานี้เรียบร้อยแล้วล่ะ ดีมากเลยเข้ม โอ้ พวกเรา สามารถปกป้องดิจิมอนในเมืองได้แล้ว มัน grateful จริงๆ จริงเหรอ ใครเอาใครมา ยามไม่ใช่เหรอ ท่านครับ พวกอัศวินเลือดน่ะ มันปรากฏตัวขึ้นมาอีกแล้ว อ้าว อีกแล้วเหรอ เราต้องไปตีอัศวินเลือดอีกใช่ไหม เอาละไปได้แล้วเข้ม เราต้องไปจัดการพวกนี้ได้แล้วใช่ไหม พวกอัศวินเลือดจะได้บูแล้วใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปบู๊กัน คือ part นี้เนี่ยเป็น part ที่แบบว่าเราแก้ปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ โดยการแบบทำ quest นะ คุยไปคุยมานะครับ ก็เหมือน part นี้ก็จะไม่มีอะไรมากใช่ไหม เดี๋ยวขอออกไปดูก่อนนะว่าพวกอัศวินเลือดนี่มันมากันหรือยังนะครับ เหมือนมันจะมาแล้วนะตามเนื้อเรื่องแสดงว่ามันจะมี dungeon ใหม่โผล่มา ถ้าไม่ใช่ dungeon ใหม่โผล่มา มันก็มี dungeon เดิมที่แบบอัปเดตนะครับ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันเป็น dungeon เดิมนะครับ Web Domain นะครับ Dive Domain แล้วก็ BIOS Domain ไปไหนก่อนดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคิดกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะไปไหนกันดีนะครับ แต่ว่า part นี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมถูกใจนะครับ ถ้าใช่ก็อย่าลืม subscribe และแชร์เอาไว้นะครับ กด subscribe นะครับ และสั่นกระดิ่งเอาไว้ เราจะได้มาเจอกันนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ channel เรานะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีด้วยครับ